ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ เป็นเมนูที่เราทำบ่อยมากค่ะ เป็นห่อหมกปลาไร้กระทงเนาะ เราทำจากพริก
หวานจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีเราก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟสักหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดพริกพริกหวานกันจ้ะ จะเรียกพริกเขียวหวานอยู่เรื่อยเลย ไม่พริกเขียวหวานก็พริกหยวกว่าประมาณนี้เนาะ เรียกผิดค่ะ ไม่ผิดไม่ใช่เรา เราจะบอกแบบนี้เนาะ จ้ะ จากนั้นควักเม็ดควักไส้ออกให้เรียบร้อยเนาะ ล้างให้สะอาดจ้ะ ค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะไปเตรียมหั่นปลาเป็นชิ้นบางๆจ้ะจ้ะ พอเราหั่นปลาเสร็จเนาะ เราก็ใส่อ่างผสม จากนั้นเราใส่ไข่หนึ่งฟองจ้า พริกแกงจ้ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำตาล แล้วก็ใส่กะทิลงไปคนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ เราจะคนให้เหนียวเลยเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ จากนั้นเราก็จะเรียงกะหล่ำปีที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยเนาะจากนั้นเราก็กระทงเลยจ้ะอันนี้เรากินได้ทั้งกระทงเนาะ
ลวก หยอดลง
ถ้าใครไม่มีใบตองที่จะทำกระทงเนาะ เราก็ใช้แบบนี้ได้เลยจ้ะ แล้วก็สามารถใช้กะหล่ำปีแทนโหระพาใบยอได้นะคะ จากนั้นเราก็เอาไปใส่ลังถึงค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำหน้ากันค่ะ เป็นกะทิราดเนาะ ใช้กะทิแล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ กวนให้หนืดๆหน่อยเนาะ จากนั้นพอเรานึ่งห่อหมกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะโรยหน้าจ้ะ ค่ะ ตักโรยหน้าไปเลยเนาะเรามี <laughs> ใบมะกรูดอยู่ใบเดียวค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ซอยเป็นชิ้นบางๆ โรยหน้าลงไปจ้ะ เสียดาย มันมีใบเดียวจริงๆค่ะ จากนั้นเราก็จะวางพริกเนาะ เพื่อตกแต่งให้ดูสวยงามอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็นึ่งต่อไปอีกสักพักหนึ่งจ้า ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว สุกก็จะประมาณนี้ ดูน่ากินมากเลย ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ว้าว น่ากินจังเลย ร้อนๆ ควันฉุยๆอยู่เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ห่อหมกของเราเนาะ ห่อหมกพริกหยวกของเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ไปกินข้าวกัน อร่อยมากจ้า กินทั้งยวงไปเลยจ้ะ แซ่บหลาย